ยินดีต้อนรับสู่ New Car สองพันยี่สิบหก วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับ Isuzu KB ยี่สิบสี่ Pickup ปี สองพันยี่สิบหก ใหม่ล่าสุด รถกระบะที่ออกแบบมาเพื่อผู้ที่ต้องการความแข็งแกร่งความน่าเชื่อถือ และสมรรถนะที่เหนือชั้น ปราศจากปัญหาจุกจิกกวนใจรถกระบะคันนี้เข้าสู่ตลาดปี สองพันยี่สิบหก ด้วยพันธกิจอันโดดเด่น นั่นคือการผสมผสานสมรรถนะอันแข็งแกร่งเข้ากับความสะดวกสบายทันสมัย จึงเป็นคู่หูที่สมบูรณ์แบบสำหรับการขับขี่ ในชีวิตประจำวันและการใช้งานหนัก ขณะที่คุณรับชมการรีวิวอย่างละเอียดนี้อย่าลืมเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ให้พร้อมเพราะ เค บี ยี่สิบสี่ มาพร้อมฟีเจอร์ที่ ผู้ขับขี่หลายคนรอคอย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้ที่ต้องการความทนทาน พร้อมวิศวกรรมล้ำสมัยนี่ ไม่ใช่แค่รถกระบะแต่นี่คือคำกล่าวล่าสุดของ Isuzu ในกลุ่มรถกระบะสมรรถนะสูง Isuzu KB ยี่สิบสี่ ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมดีไซน์ภายนอกที่สดใหม่ และทันสมัย สะดุดตาตั้งแต่ด้านหน้ากระจังหน้าดีไซน์ดุดันผสานเข้ากับไฟหน้าเลดโฉบเฉี่ยวสะท้อนภาพลักษณ์อันทรงพลังบนท้องถนนรถกระบะคันนี้ยังคงรักษารูปลักษณ์ที่แข็งแกร่งแบบคลาสสิกของ Isuzu ไว้แต่เพิ่มสัมผัสด้านอากาศพลศาสตร์ เพื่อประสิทธิภาพที่เหนือกว่าฝากระโปรงหน้าที่ออกแบบอย่างประณีตเส้นสายที่คมชัดยิ่งขึ้น และช่องเปิดกันชนที่กว้างขึ้น ไม่เพียงแต่ดูโดดเด่น เท่านั้นแต่ยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการไหลเวียนของอากาศและการระบายความร้อนอีกด้วยตัวถังตั้งอะ อยู่บนแชสซีที่เสริมความแข็งแกร่งเสริมสมดุล และการควบคุมบนพื้นผิวขรุขระแม้แต่ด้านข้างก็ยังผสมผสานความอเนกประสงค์และความทันสมัยได้อย่างลงตัวด้วยซุ้มล้อที่ขยายใหญ่ขึ้นเส้นสายที่แข็งแกร่ง และท่าทางที่สูงขึ้นเล็กน้อยทำให้ เค บี ยี่สิบสี่ มีความมั่นใจ และพร้อมลุยไปได้ทุกที่ดีไซน์ด้านท้ายยังคงใช้งานได้จริง ด้วยประตูท้ายที่กว้างไฟท้ายเลดที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ และกระบะบรรทุกสัมภาระสูงที่ออกแบบมาเพื่อรองรับวัสดุหนัก โดยไม่งอหรือรับน้ำหนักมากเกินไป ใต้ฝากระโปรง Isuzu KB ยี่สิบสี่ ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ ลิตร อันทรงพลังออกแบบมาเพื่อความน่าเชื่อถือ และประหยัดน้ำมันสูงสุด Isuzu มั่นใจว่าเครื่องยนต์นี้ให้แรงบิดสูงที่รอบต่ำเหมาะสำหรับการบรรทุกสัมภาระการไต่เขาบนทางลาดชัน และการรับมือกับภูมิประเทศที่ยากลำบากระบบหัวฉีดน้ำมันเชื้อเพลิง